เต่าสะเรน จับมือ เจนนี่วีฮาน่า เจนนี่วาน่า PD มิสแกรนด์สุรินทร์จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ ประกวดมิสแกรนด์สุรินทร์ สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการ วันนี้ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ที่เต่าสะเรน ตาโอซาเรนนายธนกฤษประสิทธิเมทายาทรุ่นที่สามร้านกุนเชียงห้าดาวและเจ้าของอาณาจักรเต่าสะเรนสนับสนุนพื้นที่เต่าสะเรนศูนย์รวมร้านของดีของฝากที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ จัดงานประกวดมิสแกรนด์สุรินทร์ สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับนางสาวเจนนี่วีฮาน่า เจนนี่วาน่า PD มิสแกรนด์สุรินทร์ สองพันยี่สิบสี่ ผู้ถือสิทธิ์ผู้เดียวเท่านั้น สาเหตุที่เลื่อนเวลาและย้ายสถานที่จัดสุรินทร์ในวันที่ ยี่สิบเก้า รอบ final หนึ่ง ทางผู้ใหญ่ในสุรินทร์มาสปอนเซอร์สุรินทร์ขอให้จัดหลังงานประจำจังหวัดเลยวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนไป งานช้างจะได้ไม่ชนงานกัน สอง การจัดที่สุรินทร์ฐานแฟนคลับมีจำนวนมาก การจัดที่นี่สร้างฐานแฟนคลับให้กับผู้เข้าประกวดได้เยอะ สาม สปอนเซอร์ใหญ่สุรินทร์รับรองซัพเพอร์ส่งงานให้หนึ่งปีพร้อมสร้างแสงให้กับน้องๆ ที่จะสอดคล้องกับโปรเจกต์ส่งนางงามเข้าวงการบันเทิงได้ดี ซึ่งต้องมีการผลักดันไปพร้อมๆกัน สี่ มิสแกรนด์สุรินทร์ สองพันยี่สิบสี่ปัจจุบันจะได้เป็น ambassador วาน่าวางจำหน่ายที่สถานที่เต่าสะเรน แลนด์มาร์คใหญ่ที่สุดจังหวัดสุรินทร์ได้ จี พี ส่วนแบ่งการขายสินค้าแบรนด์วาน่าที่ไปวางขายที่เต่าสะเรนระยะเวลาหนึ่งปีเต็ม ธนกฤษประสิทธิเมผู้บริหารบริษัทกุนเชียงห้าดาวจำกัดและโครงการเต่าสะเรน ทั้งสี่เหตุนี้คือผลประโยชน์ของคนที่ได้รับจากการชนะเป็นมิสแกรนด์สุรินทร์ในระยะยาว ทีมงานไม่ลังเลที่จะย้ายสถานที่และเลื่อนเวลาไปสี่วัน ทิ้งท้ายเจนนี่วีฮาน่าเจนนี่วาน่า กับนายธนกฤษประสิทธิเม มีความคิดต้องการให้นางงามมิสแกรนด์สุรินทร์ สองพันยี่สิบสี่ มีความฉลาดรอบด้านจิตกุศล ทำเพื่อจังหวัดสุรินทร์ทำหน้าประชาสัมพันธ์จังหวัดช่วยผลักดันให้จังหวัดเป็นที่รู้จักให้กับนักท่องเที่ยวในประเทศและต่างประเทศ และนำเงินมาช่วยเหลือคนภายในจังหวัดพร้อมสืบสานอาชีพดั้งเดิมเช่นคนเลี้ยงช้างคนทอผ้าไหม และสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าและคนชราตลอดจนคนภาคอีสานที่ต้องการความช่วยเหลือในด้านต่างๆ อย่างมีคุณภาพ